กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระชาแนลนะเจอเจอกันอีกแล้วนะพี่ๆนะ มาดูนะ วันนี้เราจะพามาดูนะฮะ มาดูอ่าลำห้วยนะฮะที่เตรียมนะเตรียมที่จะอ่า อาจจะการแข่งเรือนะพี่ๆนะประเพณีแข่งเรือพายนะฮะ วันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะฮะเราจะพามาดูสถานที่ลงเรือเนาะนี่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะพี่ๆนะก็จะมีเรืออยู่ตรงนี้สองลำอยู่เนาะ เนี่ยประเพณีเรือประมาณกี่ฝีพายนี่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดฝีพายนะพี่ๆนะ ประมาณแปดฝีพายนะฮะอันนี้ก็เขาจะ เอาตั้งไว้นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นของหมู่สิบนะพี่ๆนะ เรือนะฮะ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นท่า นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นจุดอะไรนะพี่ๆนะ ตรงนี้นะฮะจะพามาชมนะ นี่นี่นี่พามาดูเรือนะฮะบริเวณนะพี่ๆนะโอ้ยอย่าว่าข่อยตกลงไปได้พี่น้อง นี่นะฮะพามาชมนะพี่ๆนะ ลำห้วยตรงนี้นะฮะที่จะ ทำการแข่งเรือนะพี่ๆนะ นี่นะฮะ นี่เนาะ จุดปล่อยตัวก็อยู่ด้านบนนู้นนะพี่ๆนะจุดปล่อยตัวนะฮะ แล้วก็ จุดเส้นชัยนะฮะ เส้นชัยก็จะอยู่ตรงนู้นนะฮะตรงสะพานนะฮะ เนาะ โอ้สุดยอดเลยนะฮะ อันนั้นจะมีคนมาตกเบ็ดหรือเปล่าฝั่งนู้นนะฮะมีผู้คนมานั่งตกเบ็ดนะฮะ เนาะ ป้าพี่น้องแดดก็มาห่อนแห้งเลยพี่น้อง แดดร้อนร้อนพี่พี่จ๋า นี่เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ รอบๆนะฮะ นะฮะ เนาะ นี่พี่ๆบริเวณนะฮะ นี่นะให้ดูเนาะ ป๊าดแดดแรงมากๆเลยพี่ๆมาถ่ายตรงนี้ก็คือแดดแรงมากพี่ๆจ๋า เดี๋ยวจะพาเดินนะเข้าร่มดีกว่าพี่ๆไม่ไหว แดดแรงนะแดดห่อนโพดพี่น้อง แดดห่อนแห้งพี่น้องอืม แดดห่อนห่อน แดดห่อนโพดห่อนโพ หน้าหนาวจะได้มีแต่แดดพี่น้อง นะ แดดแห้งหายแห้งขาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะอยู่ข้างบ้านนะพี่ตอนเย็นตอนเย็นก็จะมีแบบ ตอนเย็นก็จะเป็นแบบรำวงนะวันที่สิบหกเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเอาวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรจะไปพาไปชมหมอลำเด้อพี่ๆเด้อเดี๋ยวเมื่ออ่าเดี๋ยวก็จะอัปเดตหมอลำหมอลำคณะประถมนั่นแหละพี่ๆ เนาะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์แหละพี่น้องเขาจะเอาไป เขาจะมาเล่นอยู่บ้านเป็ดพี่น้องนะฮะก็ว่าจะไปกันนะฮะว่าจะไปกับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปนะฮะ จะมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะอืมพี่น้อง โอ้ยพี่น้องห่อนหายห่อนขาดพี่น้องปะตาป้าปัดหนาคอยเป็นใหม่ละติ ห่อนแห้งพี่น้อง นี่ละพี่น้องก็เลยพา พามาเบิงพี่น้อง เออพอหาเขาโฮมแล้วบรรยากาศก็ดีไปเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งได้บัดนี้อืม อันล่ะพี่น้องเนาะก็เลยพามา อ่ามาเบิงมาชมพี่น้อง เลยพามาถ่ายคลิปเนาะบ่มีคลิปลงพี่น้องก็เลยมาหาถ่ายคลิปพี่น้อง เออ คลิปผมกับตัดผมอยู่ได้พี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายเนาะ บางเทื่อกับบ่ได้ถ่าย บางเทื่อก็ถ่ายบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง อืม บรรยากาศดีดีพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่มองนี่ก็มองออกกำลังกายพี่น้องปื๊ดบักขามไหมพี่น้องบักขามบักขามหลายหลายพี่น้องเด้อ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 สิถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งพี่น้องบักขาม หวานนะพี่น้อง เบิ่งใส่ข่อยนะพี่น้อง นี่พี่น้องบักขามดกดก ปื๊ดบักขามพี่น้องบักขาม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 ส้มบ่ บักขามเจ้าของเพิ่นตายแล้วล่ะพี่น้องเจ้าของเพิ่นตายแล้ว เจ้าของคนที่ปลูกนั่นเพิ่นเสียชีวิตแล้วพี่น้องอันรู้จักกันน้ำเพิ่นอยู่นะฮะแต่เพิ่นน่ะเสียชีวิตไปแล้วเนาะ ด้วยอัน อันนั้นแม่เพิ่นเป็นอันมะเร็งไหมพี่น้องอืมเพิ่นเป็นมะเร็งก็เลยตายนะฮะ นี่ต้นไม้หม้องนี้แม่นเพิ่นปลูกเมิดพี่น้องนี่ต้นอันเอียงนี่ นี่นี่ใบ น้อยๆนี่พี่น้องต้นสูงๆแล้วก็บัน มันสิอันนี้นะข่อยบ่รู้ว่าเขาเอิ้นต้นอีหยังพี่น้องนี่ บักขามพี่น้องบักขามดกหายวืดเต็มต้นอยู่ เต็มต้นเลยพี่น้อง อืม ต้น เบิ่งแหน่ เออนั่นล่ะพี่น้อง ฮ้อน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 พี่น้องเดี๋ยวสิพาเมียบ้านย่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง สิย่างเมียบ้านได้บัดนี้ อืม อาสาละพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ฝาก อันเบิ่งฝากชมในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปให้นำแน่เด้ออย่าข้ามโฆษณากันเด้อพี่น้องจ๋าโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปบ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ